พุทธัง ชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปชาอาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอารินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิ ทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพพุติยันติทัสมา วิโสทะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิ นังกโรมินะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย โยโทโสโมหะจิเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาคมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปัง สันตุโยโทโสโมหะจิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาคมะทะเมกาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิเต นะสังฆัสมิงปาปะกะโต มายาคมะทะเมกาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัส สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวา รังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชาอาทิทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ